ก่อนจะพาไปดูเรื่องของรันเวย์ฝั่งตะวันออกของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับพามาดูภาพใหญ่ของภาวะเศรษฐกิจไทยกันก่อนมีการประเมินเอาไว้นะครับจากทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลคาดเอาไว้ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวได้อยู่ที่ 5.7% ครับและดร.ประสานบอกว่าระดับนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างจะสูงอยู่ในระดับที่ดีโดยรวมแล้วเนี่ยประเทศไทยถ้าเกิดว่าจะดำเนินการอะไรเพื่อให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ดีขึ้นก็ควรจะมีการลงทุนให้มากขึ้นเพื่อเป็นการยกระดับการแข่งขันของประเทศและทำให้เศรษฐกิจไทยแข่งขันได้เมื่อมีการเปิด AEC นะครับไม่ใช่เพียงแค่ใช้นโยบายงบประมาณมากๆหรือว่าส่งเสริมให้ครัวเรือนเป็นหนี้มากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เองภาคครัวเรือนที่รายได้ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนเริ่มมีระดับหนี้สูงขึ้นในระดับที่น่าเป็นห่วง ขณะเดียวกันดร.ประสานบอกด้วยนะครับว่าตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจอย่าง GDP ที่รายงานไปหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศยังถือว่าเป็นตัวเลขที่สามารถวัดการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ในระดับตามหลักสากลครับขณะที่ภาคเอกชนเองก็ใช้ตัวเลขนี้ประกอบการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจส่วนภาครัฐก็ใช้ตัวเลขนี้ประกอบการวางแผนนโยบายเพื่อพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตอย่างแข็งแกร่งดร.ประสานบอกว่าต้องมีอีก3องค์ประกอบด้วยกันครับอย่างเช่นความสมดุลของการเติบโตต้องไม่ให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาและก็ไม่สร้างธุรกิจเหลือครัวเรือนให้เป็นหนี้จนเกินตัว รวมทั้งเรื่องที่2ก็คือต้องมีพัฒนาการในการเติบโตที่มีประสิทธิภาพในการผลิตยกระดับความสามารถในการแข่งขันและอย่างสุดท้ายคือต้องมีการกระจายโอกาสให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมก็คือต้องลดปัญหาความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยฝากไปถึงทางรัฐบาลด้วยครับ มาดูเรื่องของรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิกันบ้างนะครับหลังจากมีการปิดซ่อมมาตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายนแล้วตามกำหนดเดิมเนี่ยคือจะซ่อมเสร็จวันที่ 9 สิงหาคมปรากฏว่าการซ่อมแซมนั้นเร็วกว่ากำหนดครับแล้วก็สามารถกลับมาเปิดใช้บริการและซ่อมเสร็จตั้งแต่เที่ยงตรงของวันนี้คือ 31 กรกฎาคมเป็นต้นไป ทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณสมชัยสวัสดิผลบอกนะครับว่าการซ่อมแซมรันเวย์ฝั่งตะวันออกระยะทาง 1,620 เมตรดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้เวลาซ่อมทั้งหมดเพียง 51 วันจากของเดิมกำหนดเอาไว้อยู่ที่ 60 วันก็จะช่วยแก้ไขปัญหาที่มีการนำเครื่องบินเนี่ยไปบินวนอยู่กลางอากาศ 20-30 นาทีได้และความจริงปัญหาเนี่ยก็ทุเลาเบาบางลงมาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมแล้วครับ โดยระหว่างการปรับปรุงก็มีการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยรวมถึงความแข็งแกร่งรวมทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีการเปิดโอกาสให้ทางกรมการบินพลเรือนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานอีกครั้งและช่วงบ่ายของวันนี้ทางทท.เองก็จะมีการแถลงข่าวและพาสื่อมวลชนเข้าดูรันเวย์ฝั่งตะวันออกด้วยนะครับ เรื่องการตรวจเช็คสภาพรันเวย์ทั้งหมดทางผอ.สมชัยบอกนะครับว่าก็มีการใช้เครื่องเอ็กซเรย์ในการตรวจสอบอยู่ในขั้นตอนของการจัดทำร่าง TOR ครับเพื่อดำเนินการคัดเลือกบริษัทเข้ามาสำรวจ ตรวจสอบสภาพของพื้นผิวรันเวย์อีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะทำให้ใครที่ต้องใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอนนี้ เรื่องของการดีเลย์ของเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงน่าจะเบาบางลงไปได้นะครับ การเดินทางโดยเครื่องบินถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่สามารถกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวของบ้านเราได้แต่ปรากฏว่ามีผลสำรวจที่ออกมาจากทางททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เข้าไปสำรวจตรวจสอบ สอบถามจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาไทยจำนวน 14 ประเทศครับมีตัวเลขหนึ่งที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าผลสำรวจได้ออกมาพบว่าในสายตาของนักท่องเที่ยวเขาให้คะแนนประเทศไทยเรื่องความปลอดภัยอยู่ในเกณฑ์ต่ำที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสำรวจถามจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวซ้ำหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรกค่าเฉลี่ยก็ใกล้เคียงกันเหตุผลเขามองอย่างนี้ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาคิดว่าชีวิตยามราตรีไม่มีความปลอดภัยมากนักและให้คะแนนเพียงแค่ 2.55 คะแนนเท่านั้น อีกกลุ่มหนึ่งเขามองว่ายังขาดเรื่องการบริการสายด่วนที่นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้คะแนนไปเพียงแค่ 2.82 คะแนนอีกกลุ่มหนึ่งให้ค่าความปลอดภัยของระบบคมนาคมเพียงแค่ 2.81 คะแนนเท่านั้นครับ แต่ตัวเลขที่ออกมาด้านดีๆจากผลสำรวจก็มีอยู่เหมือนกันครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาบอกว่า 5 ปัจจัยแรกที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเมืองไทยได้อย่างแรกสุดก็คือชื่นชอบในการต้อนรับตามมาด้วยการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความตื่นตาตื่นใจและขณะเดียวกันก็มีความโดดเด่นครับในฐานะประเทศที่มีความสุขและก็มีความน่าตื่นเต้น ส่วนสถานที่ที่เขามองว่าชื่นชอบแล้วก็เป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวเดินทางมามากที่สุดครับเสียงส่วนใหญ่ยกให้กับชายหาดที่สวยงามตามมาด้วยเรื่องของการบริการของไทยไม่ว่าจะเป็นสปาและก็บริการทางด้านสุขภาพและขณะเดียวกันผลไม้ของไทยเองก็มีความหลากหลายและออกมาตามฤดูกาลเขาก็ให้เป็นจุดเด่น 3 อันดับแรกเลยนะครับ มาดูทางด้านของการขนส่งหรือว่าทางโลจิสติกกันบ้างนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่น่าจะทำให้มูลค่าตัวเลขการค้าของบ้านเรานั้นสามารถเร่งปรับตัวสูงขึ้นมาได้ถ้าเกิดรัฐบาลสามารถทำเรื่องของรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางคู่ได้สำเร็จ มีการประเมินเอาไว้จากทางนักวิชาการเกียรติคุณของ TDRI ครับอาจารย์ฉลองภพสุสังการเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่ามีศักยภาพนะครับเหมาะสมที่จะเป็นศูนย์กลางสำคัญทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเพราะว่ามีทางออกทั้งไปสู่ประเทศลาวมณฑลของจีนทางตอนใต้รวมทั้งไทยเองก็มีช่องทางผ่านไปถึงท่าเรือแหลมฉบังซึ่งเป็นท่าเรือหลักของประเทศเราแล้วก็สามารถไปยังท่าเรือหลักของประเทศสิงคโปร์ได้ด้วย โดยถ้าหากว่าประเมินโครงการของรัฐบาลที่ต้องการสร้างรถไฟความเร็วสูง 4 เส้นทางไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพไปเชียงใหม่กรุงเทพไปหนองคายกรุงเทพไประยองแล้วก็กรุงเทพไปปะดังเบซาเนี่ยหากลงทุนก่อสร้างเสร็จจริงๆก็จะทำให้การค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านการขนส่งทางบกมีแนวโน้มว่าจะเติบโตสูงขึ้น โดยจากการเชื่อมโยงระบบเศรษฐกิจระหว่างกันนะครับก็จะพบว่าการค้าระหว่างไทยกับลาวนั้นน่าจะสูงขึ้นโดยเฉพาะด่านหนองคายมีแนวโน้มว่าการค้าระหว่าง2ประเทศนี้จะพุ่งขึ้นไปถึง 150,000 ล้านบาทในปี 56 ขณะที่ด่านเชียงแสนเองซึ่งเชื่อมต่อมาจากจีนตอนใต้มูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาทก็น่าจะได้เห็นประมาณปี 2564 และขณะเดียวกันนอกจากจะสามารถช่วยกระตุ้นการค้าได้แล้วเรื่องของการท่องเที่ยวเองก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ตามมาจากรถไฟความเร็วสูงโดยเฉพาะเส้นทางภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งผลจากการศึกษานะครับเส้นทางระหว่างกรุงเทพกับทางเชียงใหม่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมาถึง7ล้านคนต่อปีและถ้าหากมีการนำรถไฟความเร็วสูงเข้ามาใช้ในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่จริงๆก็จะสามารถแบ่งสัดส่วนผู้โดยสารจากการเดินทางรูปแบบอื่นๆได้ประมาณ 32.08% พูดง่ายๆก็คือจากของเดิมเนี่ยคนเราอาจจะเดินทางโดยรถยนต์อาจจะเดินทางโดยเครื่องบินก็จะหันมาใช้บริการระบบขนส่งทางรางมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟความเร็วสูง ปิดท้ายดูบรรยากาศการลงทุนของบ้านเรากันบ้างนะครับตอนช่วงเช้าที่เปิดตลาดมาเนี่ยบวกขึ้นไปแรงทีเดียวครับประมาณ5จุดแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าจะสามารถทะลุ 1,200 ได้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ทะลุนะครับเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขากำลังจับตาดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันนี้อยู่นะครับซึ่งผลก็น่าจะออกมาประมาณสักปลายสัปดาห์นี้รวมทั้งรอดูผลการประชุมของ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปด้วยว่าจะมีมติเห็นชอบเรื่องของมาตรการในการเข้าไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาลแต่ละประเทศในสมาชิกของเขาหรือเปล่าก็เลยทำให้ดัชนีนั้นแกว่งตัวในกรอบแคบๆครับและสุดท้ายปิดตลาดบวกขึ้นมาแค่ 0.21 จุดปิดตลาดครึ่งเช้าที่ 1,193.53 จุดมูลค่าการซื้อขายประมาณ 10,000 ล้านบาทเท่านั้น ส่วนค่าเงินบาทช่วงเช้าวันนี้เปิดตลาดมาก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับอยู่ที่ 31 บาท 56 ถึง 60 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดวานนี้ 31 บาท 57 ถึง 59 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐขณะที่ราคาทองคำนะครับปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยเปิดตลาดบวกขึ้นมาได้100 บาทแต่หลังจากนั้นก็ปรับลดลงมา50 บาทสุทธิแล้วช่วงเช้าวันนี้ก็เลยบวกเพียงแค่50 บาทเท่านั้นทองคำแท่งก็เลยรับซื้อบาทละ 24,150 ขายออก 24,250 บาทขณะที่รูปพรรณขายออก 24,650 บาทนะครับ พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกับคุณพัฒน์กันบ้างครับ